อย่าเพิ่งทำอัลเทอร่านะคะ ถ้าไม่รู้ ห้า ข้อนี้ อัปเดตล่าสุดเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
พี่หมอพาสวย
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอรุณีทองอัครานิโรจน์นะคะ หมอออยรมรวินคลินิกค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดต ห้า ข้อที่ต้องรู้ค่ะ ถ้าไม่รู้นะคะ อย่าเพิ่งรีบทำอัลเทอร่าค่ะ มาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยหลายคนคงมีคำถามว่าทำไมทำอัลเทอร่าแล้วหน้าไม่ยกอย่างที่คิด อัลเทอร่านะคะไม่ได้ทำเพื่อตอบโจทย์ทุกชั้นผิวของเราค่ะ ชั้นผิวของเราเนี่ยมันมีความเสื่อมความแก่นะคะ ทั้งหมด ห้า ชั้นผิวด้วยกัน อัลเทอร่าเนี่ยช่วยได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั้นผิวเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าทำแล้วยังไม่ยกอย่าลืมพิจารณาปัญหาอื่นๆของผิวค่ะ ข้อสองนะคะก็คือเรื่องของจำนวนช็อตนี่เองค่ะ อัลเทอร่านะคะหนึ่งช็อตเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ถึง ยี่สิบ จุดด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการยิงอัลเทอร่าเยอะๆนะคะจำนวนหลายๆลายเนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ ปัญหาก็คือว่าแล้วแค่ไหนนะคะถึงจะเพียงพอขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยค่ะ อันแรกก็คืออายุของเรานะคะ อายุยิ่งเยอะก็แปลว่าต้องการจำนวนช็อตที่มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่สองก็คือต้นทุนผิวนั่นเองค่ะ ใครที่มีความหย่อนคล้อยของผิวมากๆนะคะ ก็แปลว่าต้องการค่ะการยิงจำนวนลายที่เยอะมากขึ้น แล้วลายแค่ไหนนะคะ ที่เขาจะคำนวณมาว่ามากที่สุดที่ยิงได้นะคะ มี consensus นะคะจากเมืองนอกนะคะ จากแพทย์นานาชาติด้วยกันค่ะ ว่าจำนวนลายนะคะทั้งหมด แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ลายนะคะ คือจำนวนที่สามารถที่จะยิงนะคะ บริเวณหน้าและคอนะคะ ให้มีการกระตุ้นคอลลาเจนได้สูงสุดค่ะ ข้อสามนะคะ การที่ไม่เห็นผลเลยข้อหนึ่งก็คือว่าการยิงอัลเทอร่าไม่ลงไปตรงชั้นผิวที่ต้องการค่ะ ปัญหาก็คือว่าตัวอัลเทอร่าเนี่ยนะคะมันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งค่ะ ที่สามารถที่จะมองเห็นหน้าจอได้เขาเรียกว่า visualization นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักใช้เทคโนโลยีตรงนี้นะคะ แพทย์ที่ทำไม่ได้มีประสบการณ์เพียงพอ การยิงอัลเทอร่าเนี่ยมันก็เหมือนการยิงสเปซสปะค่ะ ไม่จำกัดนะคะ ลงไปที่ชั้นผิวที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ก็จะไม่มีทางเห็นแน่นอนค่ะข้อสี่นะคะ เรื่องของอายุที่เริ่มทำมีความสำคัญมากเลยค่ะ ใครนะคะที่รอจนมีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราควรจะเริ่มทำตั้งแต่ยังไม่มองเห็นปัญหาค่ะ ก็คือช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำอัลเทอร่าได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้าค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของความเจ็บค่ะ ทุกคนที่จะทำอัลเทอร่านะคะ ก็ไปฟังมาว่ามันมีความน่ากลัวในเรื่องของความเจ็บนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าไม่ว่าเลเวลไหนของพลังงานในอัลเทอร่าเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำแล้วเห็นผลลัพธ์ไม่แตกต่างกันค่ะ เจ็บต่างกันเพียงเล็กน้อยเนี่ยสามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ได้แบบเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะควรจะเลือกทำพลังงานที่เราทนได้นะคะ แล้วก็ไม่เจ็บมากจนเกินไปค่ะ